ครับผมสวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ After Work ครับผม
เย้
ถ้าได้ After Work หมายถึงว่า เลิกงานแล้วเลิกงานแน่นอน เมื่อกี้เหมือนจะไม่เลิกนะหลายยกหลายดอกนะ วันนี้ต้อง spoil ว่าชาวบ้านที่นี่น่ารักมากทุกคนพูดจาไพเราะนิ่มนุ่มนิ่มหมดเลย ถ้าเราไปที่อื่นนี่ก็จะอาจจะมีเสียงกระโชกโฮกฮากนะลอยมาให้เราได้ยิน แต่มาที่นี่แบบต้องบอกว่าโอ้โห สุดจริงๆนะครับ ชื่นชมหมู่บ้านที่นี่นะหมู่บ้านที่นี่หมู่บ้านหนองรีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แห่กันมาก็ลำสวยๆหาคนเมาน้อยมากเลยนะหรืออาจจะเช้าอยู่ก็ได้ไม่ค่อยมีคนเมา <laughs> ตอนนี้เลิกงานแล้วนะครับวันนี้มาแห่ฉลองพระ เมื่อกี้ถ้าครูเดินพาเดินตรงไปนั้นถึงรถเลยเนี่ย กูไม่รู้ว่ามันทางตันหรือเปล่า วันนี้มาแห่ฉลองพระขึ้นวิหารนะครับเขาเรียกแห่ฉลองวิหารใหม่นั่นแหละ นี่มีโรงทานด้วยนะครับ เอาหน่อยไหม เอาหน่อยไหม ต้องถามโอ้เขามีแข่งบอลต่อ ครับผมครับเดี๋ยวเก็บของก่อนเดี๋ยวเก็บของแป๊บนึงครับ ต้องถามโอ้ไหวป่ะเพราะว่าโอ้มีแข่งบอลต่อนะครับ10 โมง ตอนนี้9:30แล้วไม่รู้จะกลับทันหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อเช้าเรามา
ไม่ได้กินหรอครู
ประมาณครึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอ๊ะวันนี้ทำไมไม่แต่งหน้า
คุณรู้เหรอคะ
ปกติปากนี่ต้องนำมาก่อนเลยสองคนเนี่ย
หนูไม่รู้
ก็คือถ้าปกติถ้าครูยืนถ่ายอยู่ประมาณ100 เมตรเนี่ยปากต้องเด่นมาก่อนเลย เนี่ยชอบเหรอ วันนั้นไปเล่นขี้กันมาเป็นไงความรู้สึกที่ได้ไปเล่นขี้
พี่แอมเล่นครูพี่แอมเอาขี้มาปั้นเล่นน่ะ
พี่เอ็มปั้นด้วย
<laughs>
แล้วเขาก็บอกว่าไม่ใช่ขี้เขาบอกว่า
ทำไม <laughs> ขี้นั่นแหละ
เขาเอาขี้วัวมาปั้นน่ะ
ยังไงก็ขี้
บูลลี่พี่เอ
เนี่ยเดี๋ยวจะคุยกันก่อนนะเดี๋ยวถามโอ้ก่อนว่าไหวปะ โอ้นึกว่ารถอะไรอันนี้เขาบอกเขาเอาเกวียนมาจากเพชรบุรีเลยนะครับ เอาเกวียนมาแห่ เกวียนเทียมวัว มาจากไหนครับเนี่ย
เพชรบุรี
อ๋อเพชรบุรีครับ
เราเก่งจริงนะแกนะ
<laughs> ขอบคุณครับ เกวียน ถ้าพูดถึงเกวียนที่ใช้งานได้นี่มันหาดูยากเนอะเดี๋ยวนี้นะตัวใหญ่ไม่แต่เกวียนที่จอดโชว์ไว้เฉยๆเอาไว้ให้คนขึ้นไปโพสท่าไว้เช็คอินเฉยๆนะ
มันคือตัวอะไร
วันนี้เรามีโอกาสได้ สัมผัสเกวียนจริงๆ
ขี้หวาน
ไปรอในนู้นก็ได้ไปรอในเมนไม่ใช่ในศาลานู้นก็ได้เดี๋ยวครูขยับรถไป เอาไปด้วย walk ไปด้วยสวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ พี่ไม่คุยเหรอ พัด พี่วอล์กหน่อย โอเค วอล์กไง สวัสดีค่ะดิ
안녕 안녕 보세요 สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาสอนแต่งหน้านะคะ อยู่กับ
ชื่ออะไรดี
ไอพี่อะไร
เอ่ม
안녕하세요 ฮิมิดา
เออ ไหน คิมยินยินคามิดา
อะไรวะ
ชื่อเกาหลีไงคิมยินยิน คิมยิมยินคือใคร
คิมยิมยิน
ยาชื่ออะไรวะลืมแล้ว คือชิง อุ้ยพี่ทำไมอยู่โกโปรแล้วหน้าบวมจังเลย
ไม่บวม
ไม่บวม โอ้ยหน้าบวมหน้าโทรมด้วยน่าเกลียดพี่แอม
안녕하세요 저는
นึกมึงอ่ะน่าจะชื่ออะไรวะเมนฮี อุ้ย แต่ไม่แต่มินฮีอ่ะเป็นชื่อที่นิยมมากเลยนะมันแปลว่าผู้หญิงสวยอ่ะ
ใช่มิน
ใช่มินฮี
มินฮี
แต่ว่าผู้ชายใหญ่แต่เนี้ยเมนฮี อุ้ย ได้กินเลย
ก็วันนี้มี TFC มาเยี่ยมหลายท่านนะครับ ขอบคุณที่สำคัญทุกท่านที่มาเยี่ยมก็ มีเงินติดไม้ติดมือมาเป็นรางวัลน้ำใจให้เด็กๆ บางท่านก็ซื้อของมาฝาก นะขอบคุณทุกท่านนะครับ อ่ะ รถยี่ห้อนี้ อ่านว่าอะไร มาดูกันครับเด็กๆจะรู้จักไหมเดี๋ยวครูหมูไปถ่ายให้ดูใกล้ๆให้เด็กๆอ่านไกลๆก็ได้ นะอันนี้เป็นรถรุ่นเก่าเลยนะครับนี่ ดูเด็กๆจะอ่านออกไหมเฮ้ยทุกคนครูจะถามว่ารถคันนี้ยี่ห้ออะไร อ้าวเริ่มจากคนที่เก่งที่สุดในวงก่อน
ไม่อยากเอาหนูไม่
เอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยนะ ระดับสิริแล้วอ่านสิริไม่รู้จักนี่คนอื่นนี่ตายหมดเลยนะ
หนูครูรู้ไหมหนูได้เกรดอังกฤษ 2.5
โอ้
ไม่หนูไม่เก่งอังกฤษ
ยี่ห้อดังระดับโลกเลยนะไม่ใช่ยี่ห้อขี้หมูขี้หมานะ ต้องฟังพีต้องฟังพี พีนี่ไบรท์สุดแล้วพีนี่ พีว่า รถยี่ห้อนี้คือ
PU ใช่ไหม
ไม่ PU ข้างหน้าแล้วก็
เอาอย่างอาสะกดก่อนก็ได้อาสะกดก่อน
สะกดให้ผมฟังหน่อยผม
O T
PEUOT
เดี๋ยวเอาให้เคลียร์ก่อนนะว่าไงจะไปเตะบอลไหม ไปกี่โมง เอาให้แน่ ไม่เอ้ยแล้วแต่ไม่ได้เอาของเองอะเวลาเองอะ
ครูคะเบอร์โย
ฮะ11 โมง อ๋อได้งั้นกลับเลย เฮ้ยอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด ห้ามเปิด ถ้าเปิดก็รู้สิ อ้าวถามทีละคนถามฝั่งนี้ก่อน อ้าวคุณในฐานะที่คุณเก่งที่สุดในวง
พอแล้ว
ใหญ่ อ้าวยี่ห้อ
เอ้ย หนูขอสละสิทธิ์ค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้นี่
หนูไม่รู้จริงๆ
เอานิดนึงนิดนึง เอาคิดว่าที่คิดว่าใช่อ่ะที่คิดว่าใช่ที่สุดที่คิด
พอดก๊อตพอดก๊อตพอดก๊อต
เฮ้ยเอานะเขานำมาแล้วเขานำมาแล้ว เออเขานำแล้วพวกเราต้องตามแล้วอ้าวหลีว่ายี่ห้อพอตก๊อตอ่ะ
หนูไม่รู้
เพียวนัท
เพียวนัทอ้าวได้
เปอร์โยค่ะ
เปอร์โย
เปอร์โยค่ะ
เปาโกอะ
เปาโกครับผม
เปอร์โยค่ะ
เปอร์โย เอาต้อง
เปอร์โย
เปอร์โยพูดเอาตามเขาไปเผื่อถูก
ก็ค่ะ
เฮ้ยอันนี้เปิดไม่ให้ทายอันนี้เปิด
เบอร์โยค่ะ
เปอร์โยอ้าวคิดว่า
พีออสนะ
พีออสอ้าวมาเลย
เปโยครับ
เปโย
เปอร์โยครับเพราะเป็นรถของคนใต้ครับเปอร์โย
<laughs> เอาแล้วกูว่าแล้วไอ้นี่ต้องมีอะไรมา <laughs> โอ้คิดว่า
ยูสุครับ
อีซูซุ <laughs> เอ้ยคิดว่าอะไรยี่ห้ออะไร
ปูกิออส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมาว่ะสะกดตามตัว
โปเกมอน
อ้าวคุณ
เปยอตเหรอ
เปยอตได้ได้แล้วแต่
ฮาเลยนะ
อ้าวคิดว่า
เพกจอดครับ
เฮกจอตอ้าวเก้าเอาเก้าหายไปแล้ว
99
ไม่รู้ไม่รู้อ้าวเฉลย รถยี่ห้อนี้เป็นรถฝรั่งเขายี่ห้อ เปอร์โย นี่มันไม่ได้สะกดว่าเปอร์โยหรอกแต่ว่าเขาอ่านว่าเปอร์โย
โอ้นึกว่ารถคนใต้นี่
แต่คนที่อ่านสะกดถือว่าถูกแล้วนะ ก็อ่านตามที่เห็นเนี่ยหลักการของภาษาอังกฤษคืออ่านตามที่เห็น
เรียนรู้นะพอเขาถามตอบด้วยนะ
รู้แล้ว
ก็คือไอเนี้ยมันไม่มีระบบโฟกัสมันเป็นแบบเท่ากันจับภาพเท่ากันทั้งภาพเลย ภาพจะเป็นแบนๆ แบนๆเนี่ยถ่ายใครก็แบนถ่ายนี่ก็แบนถ่ายนี่ก็แบนถ่าย
หมดแล้ว
โอเค After work วันนี้ก็เบาๆนะครับนะไม่มีอะไรจะคุยกันเล่นแหละนะขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมเยือนเรานะแล้วก็ฝากตังเป็นนะค่าขนมให้กับเด็กๆนะครับนะเดี๋ยววันนี้คงได้ นะเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมหรือไม่ก็นะแจกเด็กๆกลับบ้านไปนะครับเดี๋ยวดูเวลาก่อน นะ ถ้าไม่มีเวลาก็จะให้ตังกลับบ้านไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่ครับระบบล็อกรถของเราเนี่ยที่บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นนะระบบล็อกกองเราจะล็อกกองห้อยไว้ท้ายงี้เมื่อก่อนเราจะห้อยไว้ตรงนี้มันเกะกะ แต่ว่าคนเราตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหม คนตัวใหญ่ขึ้นก็ต้องหาที่ว่างเพิ่มที่ว่างในที่นั่งก็เลยเอากองไว้ห้อยแบบนี้แน่นนะครับหนาแน่นแข็งแรงเลยแหละนะใช้ป๊อกแป๊กรูดเอานี่โดยมีช่างพีนะครับ เวลาแห่บนรถเนี่ยเดี๋ยวครูหมูจะให้ไอพีกับไอเพลงมันเดินตาม แล้วก็ตีไป <laughs> ช้างลองทำท่าตีดิ ตึมเตอะตึมตึม <laughs> ส่วนเฟอร์รารี่ก็ล็อกไว้ท้ายแบบนี้ตลอดนะครับ นี่ผูกไว้แบบนี้ นะส่วนรถนี่จากที่เราเคยใช้เชือกผูกแล้วก็ใช้ตัวนี้ดึงเอา ใช้ตัวนี้ล็อกเอาเลยนะครับง่ายดีขึ้นปุ๊บล็อกปั๊บเลยทุกครั้งจะเสียเวลาครูหมูล็อกอยู่คนเดียว ทีนี้เด็กๆก็สามารถล็อกกันได้นะครับแค่หมุนให้แน่นแค่นั้นเอง
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
พีแก้นี่เลยคลายลงเอานิดนึงตะวันดันไว้ แค่พลิกเนี่ยแค่พลิกเชือกนี่กลับไปแค่นั้น
ยูโร
โอ้โหพี่ช่างพีผูกซะแน่นเลยทีนี้แก้ยากแล้ว มาตรฐาน
ยูโรอยู่ไหน
หมดแล้ว งานการไม่ค่อยทำก็อดกินไปลูก
กินไปแล้วในมืออันหนึ่ง
อันเดียวเอง
อันเดียวเองเขาเฉลี่ยให้ได้คนละ1อัน คุณจะกิน2อันไม่ได้ครับ
พี่ก็ยังไม่ได้กินด้วย
คนอื่นไม่กินเยอะแยะทำไมคุณเป็นคนแบบนี้เห็นแก่ตัวเห็นแก่กินเห็น
เจอแล้วไปไหน
เฮ้ยออมไปแล้วออมไปแล้วเก็บเก็บเก็บยูโรเก็บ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 
น้ำก็ไม่อาบ
หนูอาบ
นี่น้องคนที่อยู่บ้านเดียวกันชื่ออะไรนะที่อยู่ป.6 อ่ะ
ชื่อส้มโอ
ไอ้ส้มโอไอ้ส้มโอมันมาแฉออมว่าออมอยู่บ้านไม่อาบน้ำจริง
หนูอาบ
ไม่เชื่อดูคลิปได้วันนั้นส้มโอแฉเลยแหละ น้องส้มโอน้องที่อยู่บ้านเดียวกันกับออมสวยกว่าออมอีก มาแฉออมด้วย
หนูก็ออมปะ
เขาเป็นใครอ่ะน้องส้มโอเป็นใคร
เป็น น้องของเป็นน้องของเป็น อันนี้คือแม่หนูอันนี้ก็เป็น เป็นลูกของ น้าหนู
ลูกของน้า
มันยากตรงไหน
เอ้ามันยากตรงไหน
ก็แค่บอกว่าลูกของน้าก็จบ
ไม่มันสตันตั้งแต่คำว่าสวยกว่ามันนะมันก็เลยไม่พอใจ มันจะร้องไห้ไง เออมันจะร้องไห้
เอ้ยเอาไปเอายูโรแล้วเฮ้ย
ไป ขึ้นรถขึ้นรถ
ไม่มียูโรแล้วมันหมดแล้ว
พอแล้วลูกเดี๋ยวก็ไปกินที่บ้าน ก็ที่บ้านก็ไม่มีหรอก ออมอย่าบอกนะออมกินยิงอ่ะ ออมคนอื่นไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กิน
ออมห่อกลับบ้านด้วยเหรอ
หนูไปเอากระเป๋า
โอเคเดี๋ยวจะได้กลับบ้านกันเลยครับผม
18ก็ไม่มีแบบทำแบบนี้ได้แล้ว
อ้าวไปไหนกัน
ไม่ได้ทำอ๋อกำลังจะไปกรุงเทพค่ะ
เออโชคดีนะไอคลิปที่แล้วดราม่ากันใหญ่เลย
ครูไปข้างหลังเลยค่ะเดี๋ยวหนูถือกล้องให้
คลิปที่แล้วดราม่ากันใหญ่เลยว่าพี่กั้งขับรถไม่ได้เอ้ยคลิปนี้กั้ง18แล้วนะครับขับได้ครับผมโอเคกั้งเจอกันที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวครูนั่งวินมอเตอร์ไซค์ตามไป ครูนั่งหลังไว้ครูนั่งหลังไว้กั้งขับรถไว้
สบายเลยพี่ตั้งขับรถ
อะไร ก็นี่ไงพี่เขาแบ่งให้ เอาไปเดี๋ยว
ข้างๆเพื่อนนะเก้า
เอาไปไหนครับ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วโอเค เยี่ยม ครับเอารถมาคืนได้แล้วครับ